รับสู่ต้นมาสู่ร่มไม้ชายคลองการ์เด้นมีนักร้องดนตรีสดให้บริการทุกวันนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาโดยประมาณ มีบริการเครื่องดื่มและมีบริการห้องพักรีสอร์ทเป็นร้านอาหารนั่งชิลฟังเพลง มีคาราโอเกะและก็มีนวดเพื่อสุขภาพด้วยค่ะ พิกัดคลองบัวลอยตำบลวังโมกอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ ต่อไปนี้มาฟังผลงานเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ จากนักร้องสาวสวย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึ ถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ